อย่าเหนื่อยเพราะคนอื่น เข้าใจและปกป้องพลังงานของตัวเอง ในชีวิตประจำวัน เราทุกคนล้วนต้องพบเจอกับผู้คนหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เราต้องติดต่อสื่อสารด้วยในแต่ละวัน บางครั้งการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น อาจเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี มีพลัง และมีความสุข แต่ในบางครั้งกลับเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้หรือหมดกำลังใจ หากคุณเคยรู้สึกว่า ฉันเหนื่อยเพราะคนอื่น บทความนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น และคุณจะจัดการกับความรู้สึกนี้ได้อย่างไร ทำไมเราถึงเหนื่อยเพราะคนอื่น หนึ่ง ความคาดหวังที่สูงเกินไป บ่อยครั้งเรามักตั้งความหวังกับผู้อื่นมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังว่าเขาจะปฏิบัติต่อเราอย่างที่เราปฏิบัติต่อเขา หรือคาดหวังให้เขาเข้าใจความรู้สึกของเรา หากสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นไปตามที่เราหวัง เราอาจรู้สึกผิดหวังและเสียพลังงานไปกับความรู้สึกนั้น นอกจากนี้การคาดหวังว่าผู้อื่นจะรับรู้และตอบสนองต่อความต้องการของเราในแบบที่เราต้องการ อาจทำให้เกิดความเครียดและความรู้สึกว่าตัวเองถูกละเลยได้ การเรียนรู้ที่จะลดความคาดหวังและยอมรับความเป็นจริงของแต่ละคน สามารถช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมชาติมากกว่าเดิม สอง ความต้องการเอาใจผู้อื่นมากเกินไป หลายคนมีนิสัยที่ต้องการทำให้ทุกคนพอใจ หรือกลัวว่าการปฏิเสธจะทำให้คนอื่นไม่พอใจ ซึ่งอาจทำให้ต้องแบกรับภาระที่เกินตัวและส่งผลให้รู้สึกเหนื่อยล้าโดยไม่จำเป็น นอกจากนี้การพยายามทำให้ทุกคนชอบ หรือยอมรับตัวเราอาจทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง และมองข้ามความต้องการของตัวเองไป การฝึกฝนให้รู้จักคุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากผู้อื่น และเรียนรู้ที่จะยืนหยัดในความคิดเห็นและความต้องการของตนเองเป็นสิ่งสำคัญ การตระหนักว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้เสมอไป จะช่วยให้เรารู้สึกเป็นอิสระและลดความกดดันทางอารมณ์ได้ สาม การอยู่ท่ามกลางพลังงานเชิงลบ หากเราต้องใช้เวลากับคนที่มีนิสัยมองโลกในแง่ลบ ชอบบ่น หรือมักทำให้เรารู้สึกแย่ ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ สิ่งเหล่านี้สามารถดูดพลังงานทางอารมณ์ของเราได้มากกว่าที่คิด พลังงานด้านลบจากคนรอบข้าง อาจส่งผลต่อสุขภาพจิตของเรา ทำให้เรารู้สึกหมดกำลังใจเครียดหรือแม้แต่ส่งผลต่อความมั่นใจในตัวเอง นอกจากนี้การที่ต้องฟังเรื่องราวด้านลบหรือการตำหนิซ้ำๆ อาจทำให้เรารับเอาพฤติกรรมหรือมุมมองเชิงลบมาโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาจทำให้เกิดวงจรที่ไม่ดีต่อจิตใจของเรา การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความคิดลบ ยังอาจลดทอนศักยภาพของเรา ทำให้เรามองไม่เห็นโอกาสหรือความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิต ทางออกที่ดีคือการรู้จักรักษาระยะห่างจากคนที่มีพลังงานลบเกินไป หรือหากเลี่ยงไม่ได้ อาจต้องฝึกการตั้งขอบเขตทางอารมณ์ เช่น ไม่รับฟังเรื่องที่ทำให้รู้สึกแย่มากเกินไป หรือหาวิธีปรับเปลี่ยนหัวข้อสนทนาให้เป็นเชิงบวก การล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดบวก สนับสนุนและเข้าใจเรา จะช่วยให้เรามีสภาพแวดล้อมที่เสริมสร้างพลังงานและกำลังใจมากขึ้น สี่ การพยายามเปลี่ยนแปลงผู้อื่น คนเรามักมีแนวโน้มที่อยากให้คนอื่นคิดหรือปฏิบัติตามแบบที่เราต้องการ แต่ความจริงคือ เราไม่สามารถควบคุมใครได้ และการพยายามเปลี่ยนแปลงผู้อื่นมากเกินไป อาจทำให้เราสูญเสียพลังงานและความสุขของตัวเอง นอกจากนี้ การพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่น อาจทำให้เกิดความขัดแย้งและความตึงเครียดในความสัมพันธ์ได้ เพราะคนเราทุกคนมีแนวคิด ค่านิยม และประสบการณ์ที่แตกต่างกัน การบังคับให้ใครบางคนเปลี่ยนแปลงโดยที่เขาไม่ต้องการอาจสร้างความรู้สึกต่อต้าน หรือทำให้เขารู้สึกถูกบังคับมากกว่าที่จะเป็นการพัฒนาไปในทางที่ดี ทางออกที่ดีคือการยอมรับในความแตกต่าง และเลือกโฟกัสไปที่การเปลี่ยนแปลงตัวเองแทน เพราะเมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่มีพลังบวก คนรอบข้างอาจค่อยๆซึมซับ และพัฒนาตามไปโดยไม่ต้องมีการบังคับหรือกดดัน การให้คำแนะนำและแรงบันดาลใจอย่างอ่อนโยนแทนที่จะพยายามควบคุม เป็นวิธีที่สร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างยั่งยืนกว่า จะปกป้องพลังงานของตัวเองได้อย่างไร หนึ่ง ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน การรู้จักปฏิเสธ และตั้งขอบเขตเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาพลังงานของตนเอง คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาใจคนอื่นเสมอไป หากบางสิ่งทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือเหนื่อยเกินไป การพูดว่า ไม่ ไม่ใช่เรื่องผิด ขอบเขตไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตัดขาดจากผู้อื่น แต่เป็นการกำหนดแนวทางว่าคุณจะให้เวลา และพลังงานกับสิ่งใดมากน้อยแค่ไหน ลองสังเกตว่าคุณรู้สึกอย่างไรในแต่ละสถานการณ์ และกำหนดข้อจำกัดที่ช่วยให้คุณสามารถดูแลตัวเองได้ดีขึ้น เช่น การจำกัดเวลาการสนทนากับคนที่ชอบบ่น การไม่ตอบข้อความหรือโทรศัพท์ในเวลาที่คุณต้องการพักผ่อน หรือการแสดงออกอย่างสุภาพเมื่อคุณไม่สะดวกช่วยเหลือ สิ่งสำคัญคือ ต้องมั่นใจในขอบเขตของตัวเอง และยืนหยัดกับมันโดยไม่รู้สึกผิด การสื่อสารอย่างชัดเจนและมั่นคงจะช่วยให้คนรอบข้างเข้าใจ และเคารพขอบเขตของคุณมากขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณสามารถใช้พลังงานไปกับสิ่งที่มีคุณค่าต่อชีวิตของคุณได้ดียิ่งขึ้น สอง เลือกคบคนที่ส่งเสริมพลังบวก ลองสังเกตว่าคนรอบตัวของคุณเป็นอย่างไร มีใครที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าหรือไม่ ถ้าใช่ลองลดเวลากับคนเหล่านั้น และใช้เวลากับคนที่ให้พลังบวก สนับสนุนและเข้าใจคุณมากขึ้น การอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานบวกช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น มีกำลังใจ และมองโลกในแง่ดีมากขึ้น คนเหล่านี้อาจเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่ที่ปรึกษาที่เข้าใจเรา และสนับสนุนให้เราพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ในทางกลับกัน หากเราต้องอยู่ท่ามกลางคนที่มองโลกในแง่ลบ หรือต้องคอยรองรับปัญหาของคนอื่น โดยไม่ได้รับการสนับสนุนกลับมา อาจทำให้เรารู้สึกหมดแรงและเครียดโดยไม่จำเป็น วิธีที่ดีในการเลือกคบคนที่ส่งเสริมพลังบวกคือ การสังเกตว่า หลังจากใช้เวลากับใครบางคน เรารู้สึกอย่างไร ถ้าเรารู้สึกสบายใจ มีกำลังใจ และสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ แสดงว่าคนคนนั้นส่งผลดีต่อพลังงานของเรา แต่ถ้าหลังจากพบเจอกันแล้วรู้สึกหมดพลัง ท้อแท้หรือเครียด ควรพิจารณาปรับความสัมพันธ์ให้เหมาะสมขึ้นเพื่อปกป้องพลังงานของตนเอง สาม ฝึกฝนการดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายเท่านั้น แต่รวมถึงจิตใจและอารมณ์ด้วย ลองหาเวลาทำสิ่งที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การทำอาหาร การวาดภาพ หรือกิจกรรมใดๆที่ช่วยให้คุณรู้สึกเติมเต็มและผ่อนคลาย นอกจากกิจกรรมที่ช่วยให้คุณผ่อนคลายแล้ว การดูแลสุขภาพกายก็มีความสำคัญ เช่น การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การพักผ่อนให้เพียงพอ และการออกกำลังกายเป็นประจำ เพราะสุขภาพกายที่แข็งแรงจะส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตของคุณ ด้านสุขภาพจิต ลองฝึกฝนการทำสมาธิหรือฝึกการหายใจลึกๆเพื่อช่วยลดความเครียด รวมถึงหาเวลาทบทวนตัวเองและจัดการกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น อย่าลืมให้เวลากับตัวเองเพื่อทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข เช่น การอ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ ฟังเพลงที่ช่วยให้รู้สึกสงบ หรือแม้แต่การออกไปสัมผัสธรรมชาติ การดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณมีพลังงานที่ดี และสามารถรับมือกับสิ่งรอบตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่ ปล่อยวางและเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ บางครั้งการที่คนอื่นทำให้เรารู้สึกเหนื่อย ไม่ได้เป็นเพราะเขาตั้งใจเสมอไป มันอาจเป็นธรรมชาติของเขาหรือเป็นสิ่งที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว บางคนอาจมีบุคลิกที่ชอบพึ่งพาคนอื่น ชอบระบายความเครียด หรืออาจไม่รู้ว่าพฤติกรรมของพวกเขากำลังส่งผลกระทบต่อเราอยู่ การปล่อยวางและไม่ยึดติดกับพฤติกรรมของผู้อื่น จะช่วยให้เรารู้สึกเบาสบายขึ้น การเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ยังหมายถึง การตระหนักว่าเราทุกคนล้วนมีข้อบกพร่องและความแตกต่างกัน บางครั้งคนอื่นอาจไม่ได้ตั้งใจทำให้เรารู้สึกแย่ แต่เป็นเพียงมุมมองหรือวิธีการแสดงออกของเขาเอง การมองสิ่งต่างๆ ด้วยความเข้าใจแทนที่จะมองด้วยอารมณ์ จะช่วยให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบมากขึ้น หากเรารู้สึกเหนื่อยกับพฤติกรรมของบางคน แทนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงพวกเขา ลองปรับเปลี่ยนมุมมองของเราต่อสถานการณ์นั้น หรือเรียนรู้ที่จะสร้างระยะห่างที่เหมาะสม วิธีนี้จะช่วยให้เรารักษาความสงบภายในใจ และไม่ปล่อยให้พลังงานลบของผู้อื่น ส่งผลกระทบต่อเราเกินไป ห้า โฟกัสที่ตัวเองและความสุขของเรา สุดท้ายแล้ว เราเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบต่อความสุขของตัวเอง อย่าปล่อยให้พฤติกรรมของคนอื่นมามีอิทธิพลกับอารมณ์ของเรามากเกินไป ลองหันกลับมาใส่ใจตัวเองให้มากขึ้น แล้วคุณจะพบว่าคุณมีพลังมากกว่าที่คิด เราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของคนอื่นได้ แต่เราสามารถควบคุมวิธีที่เราตอบสนองต่อมันได้ การเข้าใจว่าทำไมเราถึงเหนื่อย เพราะคนอื่น และเรียนรู้วิธีจัดการกับพลังงานของตัวเอง จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สมดุลและมีความสุขมากขึ้น โปรดจำไว้ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะปกป้องพลังงานของตัวเอง และไม่มีอะไรผิดในการให้ความสำคัญกับความสุขของคุณเอง หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ